วันนี้นะฮะผมอยู่ที่รือเสาะนะฮะทุกคนผมเห็นร้านร้านหนึ่งนะฮะทุกคนจอดอยู่ที่ข้างทางนะฮะ เป็นร้าน อะไรก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างครับโอเคไปกันเลยครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน อันนี้อาหารมาแล้วนะทุกคนนี่จะเป็นสลัดนะฮะ เนื้อ2ชิ้นนะฮะแล้วก็ไข่นะทุกคนแล้วก็มีสลัดผักนะทุกคนอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นเบอร์เกอร์ไก่นะฮะชิ้นหนึ่งนะฮะจะเป็นฮอทดอก นี่ลองชิมดูนะฮะเอาลอง3 2 1ฮะทุกคน รสชาติเป็นไงบ้าง อ๋อไม่ทัน <laughs> ไม่ทัน รสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยมากเลยนะนี่ สลัดอันนี้เป็นฮอทดอกนะครับ ในร้านอยู่ ตรงข้ามกลางยางนะฮะเป็นซาเล้งนะฮะขายเบอร์เกอร์นะทุกคน ก็คนลูกค้าเยอะมากเลยนะทุกคน2 1นะทุกคนนี่ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย อันนี้จะเป็นสูตรของร้านเองนะฮะ เนื้อก็ ทางร้าน จะมากนะ <laughs> จะมาร์กเป็นของตัวเองนะทุกคนเนี่ยเรามาชิมกันนะทุกคนเผ็ดไหมเนี่ย อันนี้ชิมเองแล้วนะทุกคนเผ็ดไหม <laughs> เผ็ดไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันนะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง รสชาติเป็น3 2 1ชิมได้นะทุกคน รสชาติเป็น อร่อยนะทุกคน ก็จะมีรสชาติพริกไทยดำ อร่อยนะทุกคน
Pedas ni.
เดาะเลย กร่อยตั้งแต่น้ำโกโก้นะทุกคน หวานเข้มข้นอร่อยนะทุกคนครับ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมอร่อย อร่อยแบบนี้นะทุกคน
เรามาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลย ซอสเยอะมากเลยนะคะทุกคนใครที่ชอบทานเบอร์เกอร์นะคะ สามารถมาชิมได้นะคะร้านอยู่ติดถนนเลยนะคะ ลูกค้าแน่นมาก
เตอร์ของร้านนะส่วนนี้ จัมโบ้ ครับตอนนี้ก็เรากินเสร็จแล้วนะฮะร้านเปิดตอนไหนบ้างครับวันเวลา 4 โมงเย็นนะฮะแล้วก็ปิด
4 ทุ่ม
4 ทุ่มนะฮะก็ใครอยากมาก็มาได้นะฮะ ก็แถวเซเว่นนะฮะเลยเซเว่นไปอีกก็ ตรงข้ามการยางนะฮะส่วนนี่รือเสาะนะฮะ ใครอยากมาก็มาได้นะฮะเบอร์เกอร์นี้เจ้านี้อร่อยนะ ใครอยากลองต้องมานะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนโอเคไปกันเลยนะทุกคน